มาครับ มาทำพัดก๋วยเตี๋ยวนะครับ อยู่บ้านวันหนึ่งสักลอยกับข้าวได้ครับ ตั้งถารอแล้วมา
กินกันเลยกินกันเลย
ใครกินน้อยไปจ้ะ
สิบวันหน่วย
ใครสิบวันนู้น
ผัดก๋วยเตี๋ยว
ทำก๋วยเตี๋ยวกิโล
สามโล
สามโลยำเม็ดมาใส่ไข่ก่อนเลย น้ำมันร้อนแล้ว
อืม
โอ้ยไก่ใส่เยอะจังเลย
ใช่แล้ว
ทำแบบนั้นเลยนะ แล้วกับ
ทำมันเลี่ยงทั้งหมู่บ้านเลย
ไม่
จ้าลูกล้านหมาก
เลี้ยงหมู่บ้านเลยนะ
ลูกหล้านไม่เต้าเอง
เออลูกล้านหมากนะวันนี้ใช้เส้นนี้ครับ พัดก๋วยเตี๋ยวเป็นเส้นกลางๆแบบเนี้ยกินร้อยหมากและเส้นใหญ่อะต้องหลาดหน้าแต่ถ้าเส้นพัดก๋วยเตี๋ยวที่บ้านจะชอบกินเส้นนี้ครับ เส้นกลางๆเลยแบบว่าถ้าไหวนานแบบมันเยี่ยวครับ
อ๋อตอนนี้ฟูอยู่ฟูอยู่
มันตักไข่คืนก่อนพัดไข่อย่างเดียวก่อนครับนี่อืมเยี่ยม
มัก
ใช่แล้วหมูมัก อันนี้ใช้อะไรน้ำมันหอย
น้ำมันโอ้ย
น้ำมันพืชกันไหมไม่รู้ไหนเย็ดมากไป
จ้า
มา
อ่าเสียงดีแล้วจี้แล้ว
อืม พัดครับหอมจังลูกชิ้นครับป๊าบลูกชิ้นนี่สุดยอดเลยลูกชิ้นหมูร้อยเปอร์เซ็นต์มีเฉพาะหมูกับลูกชิ้นครับ เต็มถาล่อนเลยปรุงก่อนใส่เส้นอันนี้ไอ้ผงปรุงรสน้ำผึ้งชายนี่ใส่สักวันวันนิดแต่ก็ไม่หว่านมากเพราะว่ากินไม่ได้เลยเนี่ย
หวานเจี๊ยบ เออ
สักห้านะเมย์นะเงาย่างเมคุ้มเลยอะอยู่บ้าน
ใช่ มันเยอะมันหวาน
เออ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ต้องเฉือเชฟ เอาไป
ไป
เส้นครับ
เออ
เส้นเท่าไหร่สามโล
สามโลค่ะ
ยำ มาครับคลุกแล้วปรุงกันแล้วครับน้ำมันน้อยก่อนเลย
เออเงาไปยิงเงายิงเงา
เหนียวแบบปากกะกะมือเลย
เงาไปสามโลนะ
สามโลเออสงสัยหมักหมากนิด
เออสามโลอยู่อันเกยี่สิบ
มัน อันนี้สีอิ๊วดำไหมมัน
มันดีน้ำใส่ไปเลย
ซีอิ๊วดำ อย่าดำหมากพอคลุกไปในเส้นแล้วกันครับใส่ผักครับผักกะนาลวกตั้งไว้ก่อน
เนื้อเตกมาเลย
มัน
ปักกันหน้าที่ลวกแล้ว
ใช่ไข่อย่างเดียวครับ
ครับ
คลุกเลย
เนี่ยกลับบ้านโลนะคะถึงบ้านต้องผัดซีอิ๊ว
ตัด อ่า มัน
ถ้าไม่ผัดซีอิ๊วยังไม่ถึงบ้านเออผัดก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วเรา
การผัดก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊ว เซตครับ นี่ตักชิมก่อน ตักชิมก่อนปึ๊บลูกชิ้นเงียบลูกนาวที่กับ
อืมเออ
กินร้อนๆ
ก๋วยเตี๋ยวเรียกอะไรเอาไม่กินข้าวเที่ยงตากินก๋วยเตี๋ยวเลย
อืม
เนี่ย
อืม ไม่เท่าได้ไม่เท่าคุณ
นี่นี่นี่ตักอะไรมาเนี่ย
ตักได้เลยจ้า
ตัดได้เลยไหม
ตักได้เลยจ้า
มาเดี๋ยวคนชิม
อืม
คนกินมาเลย
เออ
อย่าเต็มตานะอ่าตานี่กูนะ.